วันนี้ช่อง Ricky Fox Channel จะมานำเสนอวิธีฝากเงินเข้า Bitazza อันดับแรกก็ไปที่ฝากเงิน แล้วก็ใส่ตัวเลขจำนวนเงินที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็กด เราจะได้ คิว อาร์ code เราก็เซฟ คิว อาร์ code แล้วก็ไปธนาคารที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับ Bitazza กดเข้าไปที่สแกน แล้วก็เลือกรูปที่เราเซฟไว้นะคะ คิว อาร์ code ที่เราเซฟไว้ แล้วก็รอระบบสแกนนะคะ เรียบร้อย แค่นี้ค่ะ แล้วกดถัดไป เลือกที่อยู่ แล้วก็บันทึกไว้ว่าเราเอาเงินเข้าแอปไหน แล้วก็เอาไปซื้อเหรียญอะไร แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย ก็รอให้ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ แสดงว่าอาการฝากเสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็ไปเช็คหน้าแอปของเรา ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าใครสงสัยอะไรก็ส่งคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ ถ้าใครอยากสมัครเราก็มีลิงก์ข้างล่างให้นะคะ หรือคลิปอื่นๆที่เพื่อนๆสงสัยเราก็ลงไว้ใต้คลิปค่ะ